นะ
อืม
ไอ้พองๆอ่ะ
ของโอเค
อ้ายพองจับเลย
จับเลยครับตรงไหนเลือกให้
เลือกแท่งไหน
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์โชค
สวัสัดีครับอาจารย์โชค
บ
สวัสดีคร
อาจารย์โชคนะ
เดี๋ยวัเราจะมา
บ
ครับผม
เอา เลขรัฐบาลไทยกันต่อเนาะ
ครับ
ครับผม
วันนี้มาขอโชคลาภรัฐบาลไทย
ครับ
ใครจะเป็นคนหยิบอ่ะ
ในงวดวันที่
เอาใครจะเป็นคนหยิบ
ที่ 1 กุมภา
1 กุมภา
1 กุมภาพันธ์ 2568
68
ให้อาจารย์โชคเจาะจงเลยว่าจะให้
ก็จะเป็นคนเลือก
ครับ
ใครหยิบนะครับ
เอาจะให้ใครหยิบครับ
อืม
อาจารย์โชคชี้เลยครับ
ครับ
ดูเพ่งดูใคร
เอานั่งก่อนนั่งอธิษฐานสี่เลยครับผม
อาจารย์โชคเอาธูปมา 3 แท่งนะครับ
ครับ เอาว่าครับ
จะให้ใครหยิบให้อาจารย์โชคนั่งนะครับ
อยู่ในกูมันไม่ลงหรอก
นั่งสื่อก่อน
วันนี้มากันหลายคนนะครับ
นี่ครับ
จุดมาโอเค
เลือกแล้วนะครับ
นี่นะครับ
คิด
อ่า
ไม่เก็บไว้
ไว้ในใจแล้วเนาะ
เออ
รัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1
ครับ
กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ
คิด
ครับ
อาจารย์โชคจะเป็น
ไว้ในใจแล้วใช่ไหม
ด้วยรัฐบาลไทยเออทีนี้
ผู้จุดให้นะครับ
คิดไว้ในใจใช่ไหมว่าเลขอะไร
ขอรัฐบาลไทยต่อ
ฮะ
ให้มันตรงกับเลขที่เราคิดไหม
สำนักอาจารย์โชคนะครับ
อยู่ในใจ ตัวนี้เลยล่ะครับผม
อาจารย์หนุ่มมาแรง
827
ในขณะนี้นะครับ
คิดไว้ในใจว่า827
ผมเดา ไว้ก่อนทูบจะ
เดาไว้ตัวไหนครับ
827
82
โอ้อยากได้827อ่ะรอ
ครับ
ฤาษีทั้งร้อยแปดต้นข้าพเจ้าขออาราธนาคุณบิดามารดาข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออาราธนาครูศีลครูธรรมข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออาราธนาบรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดต้นข้าพเจ้าจะขอครอบอาราธนาคุณบิดามารดาโอมกุยครอบฟ้าและแผ่นดินกุยครอบพระสมุทรและสายสิงกุยครอบพระอินทร์และพระพรหมกุยครอบพระยมและพระกาลกูจะครอบพระจัตโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทางตัวกูกูจะเป็นลูกกูเจ้าสมิงไพรคือกูจริงใจกูเรียกคุณมนต์มังคลไรจามนและไรยามนอย่าได้ไปไกลจากตนกูอมประสิทธิแก่กูสวาหะสาธุเด้อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ครูศีลครูธรรมปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดต้นปู่ฤาษีตาไฟ ลูกหลานจะขอโชคขอลาภหวยรัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อขอให้ปู่จงเมตตาลูกหลานเด้อปู่เด้อ
เนี่ย
8ครับรัฐบาลไทยงวดนี้มี8
เอา
ลงพิมพ์เขียนครับตัวแรก
ตัวแรก
อุ้ยมันเพิ่งจะมานิดเดียวเอง
เอาเขียนเลยบอก
เดี๋ยวเห็น
เออมันจะ 8หรือจะ 9 นั่นแหละ
ให้เห็นชัดๆก่อน
เก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
เอาแล้วมีโอกาสครับ
นานเห็นไหม
อ่ะตัวเลขตกลงเป็น
เป็น 8หรือ 9
ตัวแรกเป็นเก้าเก้า
9 ใช่
เก้า
9 ครับ
ไหมครับ
9
ผม
เก้า
นาน
เขียนไว้ก่อนเลยคราวนี้ลงพิมพ์
9 เขียนไว้แล้ว
อืม
เออ
ดูจะออกมาตรงบอเนาะค่ะ
อืม
ดูจะออกมาตรง
เดี๋ยวรอ
เอออ่ะ
987ใช่ไหมอาจารย์
ใช่987
เออเราดูคิดว่า
คิดว่าใช่ไหม
ครับผม
อ๋อคิดว่าจะออก987คิดว่า
รอสักครู่
เดี๋ยวรอสัก
รอยสัก
ถ้าว่าบนอะไรไว้ถ้าไม่แก้บนเรียบร้อยไปตามถึงบ้านเลยนะ
อืม
อืม
ก็ตามให้คน3 รอบแล้วนะตามถึงบ้านเลยนะไม่มาถวายหมากพลูครับ
เออ
ถ้าใครได้โชค
แค่นั้นเองเนาะแค่หมากแค่พลูเองเนาะเออไม่เออเออ
ใช่บนปั๊บต้องมาแก้บนนะ
ไม่มีไม่มีหัวหมูหัวหมูมีแต่
ใช่ถ้าไม่แก้ถ้าว่าไม่แก้บนตามถึงบ้านเลย
อืม
ก็เหาะเหิน
ถ้าได้โชคใช่ไหมครับผม
ใช่ก็เหาะเหินถึงบ้านเลยนะ ปูนด้านหลังอ่ะ
ทุกคน ถ้าได้โชคก็แก้บนด้วยหมากพลูเท่านั้น
สงสัยจะได้สองตัว
งั้นตัวอู้นั้นมาโปรโมทนะเอามา
เออต้องไป
นั้นให้ FC ดู
นี่
นี่
ลุ้นกันใหญ่เลยนะครับทุกคน
เลขยังไม่ไหม้หมดเลยครับ
ขยับไป
ลุ้นกันใหญ่
ให้อาจารย์โชคสื่อกับปู่ดู บอกว่า987จะเป็นจริงไหมรอ
ครับ
ใช่
อะไรนะ
เป็นเลขอะไรครับ
8 ครับผม
เป็น8
เป็นเลขแปด
อาจจะเป็น 8
เป็นเลข8
โอ้
ใช่
อืม
987ออกนี่ดังไหม
ถ้าออก
ดังเรื่อง
ตัวที่
มา
แน่นอนเลยอ่ะ
อาจารย์โชคบอกว่าอยากให้เป็น87
อืม
ใช่
อยากให้เป็น987
987
อยากให้เป็น987
เพราะปู่มากระซิบ
ตอนนี้
นั่นมา
เมื่อกี้นี่
ตัวที่สองเ
จริง มาจริง
มา 8 เมื่อกี้นี่
ป็น8แล้วมาจริงๆ
มา8
โอ
ตัวแรก 9ตัวที่สอง
้ อ่ะ
เม็ดเดียวเลยนะครับ
8
เมื่อกี้ให้
987
ทีนี้
สื่อกับปู่มากระซิบที่หู
อืม
มากระซิบที่หูเลยใช่ไหมอาจารย์โชค
ใช่มาซิบตรงหู
เขาว่าไงปู่ว่าไง
อ่ะรอลุ้นตัวที่3
87
อ๋อครับ
เราดูมันจะตรงกันไหม
ตรงกันไหมเนาะ
ใช่ถ้าว่า87ต้องจดไว้เลย87ถ้าว่าเขามากระซิบ
อ๋อเลขที่ปู่กระซิบ บอกเลขทูป
เดี๋ยวรอตัวที่3เนาะ
ตัวที่3 98จริงนะครับ 98 แล้ว
ตัวที่ 2 เป็น
เลข8 จริง
8 จริงครับพิมพ์เลยครับ 8ครับ
8 8 จริงๆอ่ะลงพิมพ์จะได้พิมพ์เลยนะครับตัวที่ 2มา
สองแปด แปด
98 แล้วนะครับ
98 อ่า
8 ตามที่อาจารย์
รอตัวที่สามนะคะตัว
รอลุ้นตัว
โชค
ที่สามที่ตรงกันบ่เนาะค่ะเนาะ
สุดท้ายตัวที่ 3จะเป็นตัวไหนรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าไว้เนาะ
อืม
ครับ
อืม
ๆคนเวียดนาม
ครับเขา
ไปดูดวงแล้วก็เจิมลายมือ
จุดหวยนะครับ
ผูกหุ่นทำเสน่ห์ให้เขา
อืม เขา ก็จะทำเหมือนเมืองพุทธเราเหมือนกันใช่ไหม
จุดหวย อันนี้จุดหวย
ใช่
ความเชื่อ
รัฐบาล
ใช่
ของ
ไทยครับ
ครับ
อ๋อ
หวยลาวรอพรุ่งนี้นะครับจะลงให้
ใช่เขาศรัทธาแบบชาวพุทธเหมือนชาวพุทธทำนี่แหละเกี่ยวกับเสน่ห์ก็จบลงหน้าทองส่วนไปนั่นลงเป็นเสน่ห์นะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
ลงเสน่ห์หน้าทอง
ไปมาเลเซียมา
สักบ้าง ใช่
ใช่
อาบน้ำมนต์ถอนของให้คน มาเล
ครับ
คนจีน
ส่วนมากก็
เป็นคนจีน
จะทำนะครับ
มาเล
ครับผม
พุทธคุณนะครับช่
ใช่
วยเหลือในส่วนของ
หวยไทยนะครับงวดประจำวันที่1
ครับผม
ในแนวทางนี้นะครับ
กุมภาพันธ์ครับ
ครับ
เหลือตัวสุดท้ายนะครับ
FC ท่านใดก็สนใจก็สามารถโทร
98 นะครับ อาจารย์โชคบอกว่า
ครับหรือว่าจะ
สอบถาม
987ครับ
สอบถามแอดมินทุกคนได้เลยก่อนก็ได้
ปู่มากระซิบข้างหู
สอบถามนะครับโทรสอบถาม
นะครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้เบอร์โทรอาจารย์โชคกันแล้วกัน
อ่ะอยากรู้เรื่องอะไรอาจารย์โชคเนาะ
ถามได้เลยถามได้เลย
เฮงๆปัง
หนุ่มไฟแรงจริงๆนะครับ
ๆไฟแรง
พรวดพลาดเลยฮะ
มาแรง
อาจารย์หนุ่มกำลังมาแรง
โอ้โห
กำลัง
ครับทุกคน
มาแรงนะมาแรง
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดตำราดูสวดมองเห็นหมดแค่หลับตาก็สวดได้เลย
เออ
แล้วอาจารย์นี้สักไหมครับสักไหม
สักครับผม ค่าครูก็339 บาท
แล้วแต่เราจะเอาลายไหนพิมพ์
ใช่มีหมด
สักไฟฟ้า
นะครับ
ครับผม
มาแล้วครับ
ครับ
มาแล้วครับ
ไม่หมดแล้ว
ไลฟ์
มา
ไม่หมดแล้ว
สดๆครับ
ลุ้นตัวสุดท้ายกัน
ดู
มาแล้วครับมา
เอา
ชัดๆเลยนะครับ
แล้วครับโอ้
ลุ้นตัวสุดท้ายจะเป็น
9
ครับ
9
986
8 6 9 8 6
อาจารย์หันมาเรื่อยๆด้วยครับหันมา
รัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่
รัฐบาลไทย
เรื่อยๆหันมาเรื่อยๆนะครับ
1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ
ทุกช่องทุกช่อง
986 นะครับทุกคน
ค่อยๆหันครับค่อยๆหันโอเค เดี๋ยวจะยังเมื่อกี้นะ
986นะครับ 986
โอเค
อาจารย์โชค
นี่นะครับ
เดาไว้ก็คือ 987
986
อืม
อาจารย์โชค
ออกมา 986
นะครับ 986เดี๋ยวลงพิมพ์จะพิมพ์ให้ดูชัด
อ้าว
ๆรัฐบาลไทยงวดวันที่1
ลงพิมพ์
อืม
กุมภาพันธ์
986
นิ่งครับผมขอนิ่งหนึ่ง
2568 นะครับ
ใส่หมุนนะพี่อีกหน่อยนึงอ่ะ
ยกนิดนึง
อ่ะ
นี่9 8 6 9 8 6โอ้ชัดเจนชัดเจน
จริง
จะบะเชงจะบะเชง
อืม อ่ะ
ขอนิ่งไว้นะครับ อาจารย์ยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นนิด โอเคนั่นแหละ
986
จ้าพี่น้องแคปเลยทุกคน
แคปนะครับ
ครับแคปเลย
หวยรัฐบาลไทย
อ่ะมาดูลงพิมพ์
นะ
มารัฐบาลไทย1 กุมภา 68นะครับ จุดออกมาได้986อ่ะตรงนี้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเอา
ชัดเจนกว่า
ทีนี้เขียน
จับไว้เดี๋ยว
อ่าโอ้ไทยยัง
เอาวางไว้เออได้แล้วอ่ะโอเคไปเอาต่อ
ทีนี้เขียนให้ชัดเจนแล้วตอนนี้
ชัดเจนแล้ว
อาจารย์ถืออีกฝั่งครับอาจารย์เอามาคู่กันเลยครับ
อ่า
เอามาคู่กันเลยอ่ะ
รัฐบาลไทยครับ
มาคู่กันนะ
โอเค โอเคนั่นแหละเอา
ถูกไหมครับ
โอ้
เออ
นี่อันนี้ตัดออกให้ด้วยนะครับแยกออกให้ด้วย
แยกออกให้แล้วอืม
อย่าลืมหมากภูเด้อ
ใครถูกเนาะ
ใครถูกก็มาแก้บนนะครับหมากพลู
ได้โชค
986 986 98 96 86
ถึงมาไม่ได้ก็หมากภูออนไลน์ได้
ใช่ได้
อืม
อาจารย์ยกขึ้นนิดนึงครับอาจารย์ยกขึ้นนิด
ตามเบอร์ข้างล่างเลย
โอเค
อืม
ด้านล่างเป็นเบอร์โทรของ
โอเคโอเคโอเค
986
อาจารย์เนาะ
ค่อยๆหันมาแล้วครับผม
นั่นแหละ
98 96 86ครับโอเคนะครับอาจารย์โชค
ใครจะดูดวงหรือว่า จะติดต่ออาจารย์ก็โทรได้เลยนะครับ
ครับ
เบอร์โทรด้านล่าง
เบอร์
หัน
เนาะ
อยู่ด้านล่าง
มาเลยครับอาจารย์
เบอร์โทร
นะคะ
เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง
อยู่ข้างล่าง
ค่อยๆหันช้าๆช้าๆ
ครับ
โอเคครับแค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 บ
หัวแคบคักแทะ
แคบคัดเลย
แคบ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 
แคปคัด
แคบ
แคบแคบ
งวดวันที่ 1
แคบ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 
เลยนะครับ
ครับวันที่ 1
แคบครับผม
กุมภา
หันทางนี้เลยครับ
รัฐบาลไทยนะครับ
เลขสวยเนาะเลขสวยนะครับ
นี่
เออ
สวัสดีครับผม
986ตัดออกมาก็98 96 86เนาะ
นะครับ แคปไปเลยครับ
โอเคครับ
ทูบก็มีหลักฐานโอเคนะครับ
อ้าวไวมากครับวันนี้ไวมากครับ
โอเคครับผม
ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับเราจะได้เดินทางต่อ
ขอบคุณอาจารย์โชคมากครับผม
568นะครับ
ครับ
จุดธูปให้ได้
ครับผม
ครับผม
986นะครับก็ตัดเล่นเอาเนาะ
ครับ
98 96 86ครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณอาจารย์โชคนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
ครับ
ขอบคุณครับ
ม
ร่ำรวยร่ำรวยคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
สาธุ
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 อ่ะโอ
สาธ
สาธ
เคุ
ุ
ไป
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม